สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าวซนสมอดำสุขุสุคนนะครับ คลิปนี้บ่าวซนก็มีข่าวสารในวงการอุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ นายกสั่ง ไม่ซื้อ อ้อยเผา ข้าวโพด ที่ผ่านจากการเผา จากสถานการณ์ในช่วงนี้พี่น้องเฮาก็ต้องประสบ พบกับความยากลำบากอย่างแน่นอนนะครับ ข่าวคราวนี้จะนำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมสำหรับพี่น้องท่านผู้ชม ที่เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและพี่น้อง ที่ปลูกข้าวโพดนะครับ จากสถานการณ์ โดยรวมก่อนที่จะถึง หน้าหนาวนะครับ ที่จะเกิด ฝุ่น PM 2.5 ใน ระยะ ช่วงหน้าหนาว ไปถึงหน้าแล้งนะครับ ล่าสุด ก็มีข่าวจาก การประชุมครม.คณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ก็ได้สั่งการให้กับ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และ รองนายกรัฐมนตรีนะครับ ถึงเรื่องการ ป้องกัน แก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวไปถึงช่วงฤดูแล้งนะครับ โดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ จะ ดูแลในส่วนนี้นะครับที่ทางนายกสั่งว่าให้วางมาตรการ ดูแลป้องกัน การเกิดฝุ่น PM 2.5 นะครับ ใน เรื่องนี้ก็สั่งการไปว่า จะไม่รับซื้อนะครับไม่รับซื้อข้าวโพดอ้อย ที่ ผ่านการเผานะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาโดยตรงเลยทีเดียวสำหรับใน เรื่องนี้นะครับในการประชุมในครั้งนี้ ก็เป็นมาตรการที่ทางนายกรัฐมนตรี สั่งการออกมาโดยตรงเลยนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยเฮาก็ต้องมีการปรับตัวกันอย่างใหญ่อย่างแน่นอนก่อนที่จะเปิดหีบนะครับก็น่าจะมี มาตรการออกมากดดันพี่น้องเฮาอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากการสั่งการผ่านทางการประชุมครม.นั่นนะครับ จะมีผลบังคับ พี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยและ ไร่ข้าวโพดของเฮาอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่าจะมีมาตรการอีหยังออกมาบีบบังคับพี่น้องเฮาหรือบ่ ส่วน เรื่องการ ซอยเหลือก็ยังบ่มีแนวทางที่ชัดเจนนะครับในฤดูกาลใหม่ ฤดูกาลเก่าก็ยังไม่ชัดเจนนะครับยังบ่มีหยังที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ มีแต่จะบังคับตั้งแต่ สอน.ที่ออกระเบียบ นะครับ ที่จะ ปราบปรามนะครับการลักลอบเผานะครับ มาถึง นายกรัฐมนตรีเป็นการสั่งการโดยตรงนะครับ ให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปดูแลนะครับ ในเรื่องป้องกัน PM 2.5 ซึ่ง ก็มีเรื่องเป็นวงกว้างนะครับบ่ว่าจะเป็นรถยนต์ โรงงานนะครับ ไฟป่านะครับ ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อยนะครับที่สำคัญที่ ตรงกับพี่น้องเกษตรกรก็มีข้าวโพดอ้อยมันนะครับที่ โดยตรงเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเฮาโดยตรง ตรงนี้นะครับ ถือว่า เป็นข่าวคราวที่นำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชม ในช่วงนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในการปรับตัว ให้ท่าน ตามนโยบายรัฐบาล แม้ว่าจะขัดใจ แต่ก็อาจจะต้องทำนะครับพี่น้องหากเขาบ่ซื้อจริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ